ไม่ใช่แค่ผนังปูนอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเติมแต่งสีสันและความสนุกสนานได้ วันนี้เรามาสนุกสนานได้มากขึ้นกับพื้นที่ที่หลากหลาย ด้วยการเติมสีสันบนพื้น ผนังกระเบื้อง และเซรามิกสุขภัณฑ์ได้แล้วด้วย Nippon Hi-Coat 51WT สีรองพื้นที่เนรมิตสีสันบนพื้นผิวกระเบื้องได้ง่ายๆ ในเวลาที่น้อยกว่า ไม่ยุ่งยาก และไม่ต้องรื้อถอนกระเบื้องเก่าออก เรามาเริ่มทาสีพื้นผิวกระเบื้องกัน สีรองพื้น Hi-Coat 51WT มีกลิ่นอ่อน หลังจากผสมตามอัตราส่วนดีแล้ว สามารถใช้แปรงหรือลูกกลิ้งได้ สีรองพื้น Hi-Coat 51WT จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะระหว่างพื้นผิวกระเบื้องและสีทับหน้าที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นสีทาภายใน Air Care และ Health Care หรือสีสร้างลวดลาย Momento Elegant และ Sparkle เห็นไหมว่าง่ายมาก ๆ เพียงแค่ทา Hi-Coat 51WT รอบเดียว หลังจากนั้นเพียงเลือกสีที่คุณชื่นชอบ และสนุกไปกับทุกพื้นที่ตามสไตล์ที่คุณต้องการ และไม่ใช่แค่พื้นผิวกระเบื้องเท่านั้น เพราะคุณยังสามารถนำความสนุกเหล่านี้ไปใช้บนสุขภัณฑ์เซรามิกได้อีกด้วย ข้อดีของสีรองพื้น Hi-Coat 51WT คือให้การยึดเกาะกับพื้นผิวมันเงาได้ดี อีกทั้งยังเป็นสูตรน้ำกลิ่นอ่อน ซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Nippon Paint ให้สีนำความสนุกสนานสดใสได้มากกว่าแค่ผนัง